สวัสดีครับ วันนี้ก็จะพามาดูวิธีการเพิ่มมูลค่าให้เศษไม้ที่เหลือจากบริเวณสวนหรือไร่นาของเรานะครับ นี่ก็จะเป็นไม้ที่เหลือจากการ ตัดมาทำ โรงเลี้ยงสัตว์นะครับ หรือ ไม้ที่โค่นหักตามบริเวณรอบๆของที่นาหรือที่สวนของเรานะครับ แล้วก็จะหั่นเป็นชิ้นๆแบบนี้นะครับ ให้ขนาดพอเหมาะ พอดีนะครับ จากนั้นเราก็จะนำไปใส่ในเตานะครับ เตาเผาถ่านนะครับ นี่นะครับ เตาเผาถ่านก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ ก็จะมีทางเข้านะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นประตูนะครับ ก็จะใส่ไม้เข้าไปในข้างในนะครับ พื้นที่ ก็จะมีวิธีในการเรียงไม้นะครับ ส่วนวิธีการเรียงไม้นี่ก็จะ ทำให้ดูนะครับมีขั้นตอนการเรียงไม้ยังไงนะครับ ให้เรา จุด เตาของเรานะครับ ให้ได้เผาไหม้แล้วก็ เนื่องจากไม้ที่เรานำไปใส่นะครับ มันก็จะมีขนาดที่เห็นนะครับ มีส่วนที่เล็กส่วนที่ใหญ่ก็ ปนกันไปหมดนะครับ มันก็จะมีวิธีเรียงให้ ไม้สุกแล้วก็เป็นถ่านพร้อมกันนะครับ ก็จะเดี๋ยวพาไปดูวิธีการขั้นตอนการเรียงไม้นะครับ หลังจากที่ได้เตรียมไม้ไว้แล้วนะครับ ตอนนี้ก็มา เตรียม ไม้สำหรับขนาดไว้เข้าไปในเตานะครับ เราก็จะใช้ไม้ขนาดเล็กนะครับ แบบนี้นะครับ เป็นขนาดที่เล็กๆเลยนะครับ ไปวางปูพื้นที่ก้นเตาก่อนเลยนะครับ แล้วก็ทำเป็นช่องทางไฟให้ดีนะครับ จากนั้นนะครับ เราก็จะเรียงไม้ตามขนาดนะครับ เห็นไหมครับ จากเล็กขึ้นไปหาใหญ่เรื่อยๆนะครับ เนี่ยไม้ทั้งหมดนี้เราจะนำเข้ามาใส่ในเตาเลยนะครับ แต่ก็จะใส่ตามลำดับนะครับ ก็จะเริ่มจากตัวนี้นะครับ ตัวที่เล็กที่สุดนะครับ ก็เรียงไล่ขนาดขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ เนี่ยตามขนาดของไม้นะครับ เนี่ยก็จะไล่จากมหากลางขนาดกลางแล้วก็มหาขนาดใหญ่นะครับ ทีนี้ ก่อนที่เราจะ นำไม้เหล่านี้นะครับ ลงไปในเตานะครับ ก็ต้องทำการสำรวจนะครับ ทุกครั้งนะครับ สำรวจ ช่องทาง ระบายอากาศนะครับ ให้ดีก่อนนะครับ ตอนนี้ก็ได้ทำการ สำรวจดูครบเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ไม่มีรูตันนะครับ นี่นะครับ ก็เป็นรูระบายนะครับสำหรับเตานี้ก็ มีรูระบายอยู่3รูนะครับ แล้วก็มีรูจุดไฟนะครับ ส่วนรูจุดไฟจะอยู่ฝั่งนู้นนะครับ ทางทิศเหนือนะครับ ครับ ต้องมาลุ้นกันนะครับ ว่าไม้ทั้งหมดนี้จะ เข้าไปอยู่ในเตาขนาดเล็กของเราได้หรือเปล่านะครับ ก็จะใส่ไปทั้งหมดนี่เลยนะครับ เห็นไหมครับ เนี่ยก็จะเป็นท่อนเลยนะครับ นี่ก็จะเป็นไม้รวม มีไม้กระถินนรงค์มีไม้ยูคาลิปตัสนะครับ แล้วก็มีไม้สะเดานะครับ ก็จะมีไม้ขี้เหล็กเป็นบางส่วนนะครับ แล้วก็มี ไม้อะลาง เป็นไม้รวมนะครับ แล้วก็เป็นส่วนหนึ่งที่เหลือจากการเผารอบที่แล้วนะครับ อันนี้ก็พักเตาไว้ได้ประมาณหลายเดือนแล้วครับ อันนี้ก็เป็นฤดูผ่านหน้าฝนมาแล้วนะครับ นี่ก็เริ่มเป็นเตาแรกนะครับ ก็ก่อนจะดูขั้นตอนการเผานะครับ ก็เราต้องไปเตรียมเรียงไม้ให้เสร็จก่อนนะครับ อันนี้ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับผม